สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเด้อครับ มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อนะครับ กับทางพ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งคือเก่าเด้อครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้ผมสิมาอัปเดตข่าวเนาะครับ ของทางน้องคอปเตอร์สู่ฟังเด้อครับพี่น้องนะครับ เว้าแล้วกะเดี๋ยวเข้าเรื่องเลยครับ แม่ฮักถึงกับงง ทำไมคนดูน้องคอปเตอร์น้อยจัง เพจดังโพสต์ถามทันทีแบบนี้นะครับ เกิดอิหยังขึ้นเนาะบัดทีนี้พี่น้อง เดี๋ยวผมเว้าสู่ฟังเด้อครับผมนะครับ กะคือว่าเมื่อวานนะครับพี่น้องนะครับ ก็คือเมื่อคืนที่ผ่านมานี่แหละครับ ทางวงภูไทนะครับพี่น้อง เพิ่นได้มีการไลฟ์สดนะครับ เป็นการแสดงคอนเสิร์ตสุดพิเศษนะครับ ภูไทแฟนคลับมีตติ้งมินิคอนเสิร์ตนะครับ แล้วก็มีการขายบัตรไลฟ์สดกลุ่มปิดพร้อมนะครับพี่น้อง บัตรละ 129 บาทนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นต้องบอกก่อนเด้อครับพี่น้อง ตามข้อมูลนี่ก็คือคอนเสิร์ตครั้งนี้นี่ทางแม่ฮักนะครับ น้องคอปเตอร์นะครับผม ก็คือเป็นแม่งานก็ว่าได้นะครับพี่น้อง ทั้งผลักทั้งดันนะครับ แล้วก็มีการจัดกิจกรรมแจกบัตรฟรีก็มีพี่น้องนะครับ แล้วก็มีการสนับสนุนนะครับ เป็นโต๊ะจีนนะครับ ในงานก็มีนะครับ บางส่วนนะครับ พร้อมกับมาลัยต่างๆนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นความน่าฮักนะครับ ของทางแม่ฮักนะครับ น้องคอปเตอร์นะครับ ที่มีการซอยผลักซอยดันเต็มที่เลยนะครับพี่น้อง แต่นะครับ แต่ว่าคนเบิ่งนะครับ คนที่เข้ามาซื้อบัตรดูไลฟ์สดนะครับ กลับบ่เป็นไปตามคาดพี่น้องนะครับ คนเบิ่งกลับน้อยนะครับ ซึ่งล่าสุดนะครับ ทางเพจดังนะครับ ก็คือเพจสบายดีโตเกียวนะครับ เพิ่นก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวแบบนี้พี่น้อง พร้อมเป็นการแชร์นะครับ แชร์เพจของทางเพจดับเบิลไนน์อีกทีนึงนะครับ ซึ่งเพจดับเบิลไนน์ก็โพสต์ไว้แบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมอ่านสู่ฟังเด้อครับพี่น้อง เพิ่นโพสต์ว่า อ้าว คนเข้ากลุ่มไม่ถึง 2,000 หรอ ว่าซั่นครับพี่น้อง แล้วเสือกโม้ว่าโตเกียวขายบัตรได้เพราะพวกมึงนะครับพี่น้อง อาจสิบ่สุภาพเด้อครับ พร้อมกับสแลชนะครับ กั้น แล้วก็เป็นสติกเกอร์หัวเราะนะครับพี่น้อง ก็คือกั้นขำนั่นแหละครับ ความหมายเพิ่นก็คือว่า คนเบิ่งเข้าไปบ่ถึง 2,000 แล้วไหนเมื่อก่อนคือเห็นว่าที่ทางค่ายโตเกียวขายบัตรได้นะครับพี่น้อง ก็คือเป็นเพราะว่า FC เข้ามาเบิ่งคอปเตอร์บ่แม่นติ ประมาณนี้เนาะครับพี่น้อง เพิ่นก็มาโพสต์ถามนั่นแหละครับ นะครับ หลังจากนั้นทางเพจสบายดีโตเกียวเพิ่นก็ได้มาแชร์แล้วก็พร้อมกับแคปชั่นนะครับว่า อย่าโม้เยอะว่าซั่นครับพี่น้อง แล้วก็พร้อมกับสติกเกอร์หัวเราะนะครับ ก็เลยเอามาอัปเดตมาเว้าสู่ฟังนะครับ งานนี้แม่ฮักก็คือถึงกับงงเลยแหละครับว่าคนเปียงคือเบิ่งหน่อยแท้นะครับ บ่ถึง 2,000 นะครับพี่น้องนะครับ พี่ๆน้องๆมีความคิดเห็นจังใดก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อครับผม มื้อนี้ผมก็เลยเอามาอัปเดตมาเว้าสู่ฟังนะครับ แม่ฮักถึงกับงงนะครับว่าคนดูน้อยจังนะครับ คนดูน้องคอปเตอร์นะครับ เดี๋ยวเจอกันใน EP ต่อๆไปครับ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ